ถึงโครงการเนี้ยค่ะ
ครับ
ลองพูด
ครับก็เริ่มแรกจากที่โรงพยาบาลได้รับพระราชทานนามจากกรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดานะครับ
อืม
เพื่อ ให้โรงพยาบาลเราเป็นมีชื่อว่าโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา นะครับแล้วก็ในช่วงประมาณสักปี
อืม
58-59 นะครับซึ่งช่วงตรงนั้นน่ะมีกิจกรรม Bike for Dad กับ Bike for Mom
อืม
บูมขึ้นมานะครับแล้วก็ในโรงพยาบาลของเรามีนักปั่นจักรยานมีนักวิ่งที่ชื่นชอบการออกกำลังกายลักษณะแบบนี้อยู่แล้วเราก็มาร่วมกันคิดแล้วก็จัดการปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ อืม
สมเด็จพระเทพท่านนะครับซึ่งปีนี้ก็จัดเป็นปีที่ 4 ต่อเนื่องมาทุกปีทุกปีก็จะมีผู้เข้ามาร่วมกิจกรรมค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับหลายพันคนครับแต่ว่าปีนี้เป็นปีพิเศษหน่อยเป็นปีที่
อืม
4 นะครับซึ่งก็
ค่ะพิเศษตรงไหนคะ
จะมีชมรมจักรยานนครโคราชทัวริง
ค่ะ
ชมรมปั่นปันบุญของจังหวัดอุบลราชธานี
อืม
ของตำบลหนองกี่อำเภอหนองกี่บุรีรัมย์ของอำเภอขามทะเลสอแล้วก็จากหลายๆที่นะครับ
อืม
เข้ามาติดต่อขอเป็นจิตอาสาเพื่อที่จะรวมกันปั่นจักรยานทางไกล
อืม
เพื่อขอรับบริจาค
ค่ะ
กลับมาสมทบทุนในการจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ในการปรับปรุงพัฒนาโรงพยาบาลและก็เครือข่ายปฐมภูมิของเรา
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้เท่าที่ทราบก็มีนักปั่นเข้ามาร่วมจะเป็นจิตอาสามากกว่า70คนแล้วนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งจะปั่นจาก หัวหิน นะครับตั้งเริ่มวันที่1ตุลาคม
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
หัวหินไล่ขึ้นมาเรื่อยๆมาที่อยุธยาแล้วก็มาสุดท้ายที่มาที่โคราชของเรา
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งนักปั่นทุกท่านก็ไม่ได้ต้องการให้โรงพยาบาลสนับสนุนอะไร ขอดูแลตัวเอง
อ๋อ
นะครับแล้ว
ต้นทุนที่โรงพยาบาลไม่มี
ไม่มีเลยครับเราก็จะคอยดูแลเล็กๆน้อยๆบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถทำได้แต่นักปั่นเขา ขอดูแลตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น
อืม
จิตอาสาที่ต้องการที่จะร่วมทำบุญกับเราจริงๆ ซึ่งนักปั่นทุกท่านที่จะมาปั่นทางไกลเนี่ยก็เป็นนักปั่นที่เคยร่วมกิจกรรมของเรามา3ครั้งหมดทุกท่านนะก็เคยร่วมกิจกรรมก็ทราบดีว่าเรา ทำกิจกรรมนี้เพื่อหาทุนมาพัฒนาโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาครับ
เราตั้งเป้าไหมคะว่ารอบนี้จะมีนักปั่นประมาณเท่าไหร่ และเป้าที่คิดว่าเราจะได้รับเงินบริจาคเพื่อมาช่วยเหลือทางโรงพยาบาล ประมาณเท่าไหร่
อ๋อ ก็สำหรับนักปั่นที่ ในกิจกรรมปั่น เฉลิมพระเกียรตินะครับปีนี้เนื่องจากว่ามีสถานการณ์โควิดนะครับเราก็ครั้งแรกเราตั้งเป้าแค่ 1,000 คันก็พอนะครับแต่ว่า หลังจากที่เราประกาศก็มีนักปั่นมาร่วมประมาณเกือบ 1,500 คนละ
อืมเกินเป้านะ
นะครับเราขอหยุดแค่นั้นครับเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวจะมีการบริหารจัดการที่ยากนิดนึงในยุคสถานการณ์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนนักปั่นที่จะปั่นปันบุญเนี่ยเพื่อหาทุนสมทบมาเนี่ยเราก็ตั้งเป้าไว้สัก 2 ล้าน 3 ล้านก็พอครับก็เพราะว่ามันเป็นปั่นทางไกล
อืม ค่ะ
นะครับอย่างน้อยก็คือเขาก็จะรู้จักเครือข่ายของเรารู้จักโรงพยาบาลเทพรัตน์มากยิ่งขึ้นครับ
อืม อืม โรงพยาบาลเทพรัตน์ตรงเนี้ย
ครับ
เราตั้งมาเพื่อที่บริการประชาชนในแอเรียไหนบ้างคะ
โรงพยาบาลเทพรัตน์เนี่ยปัญหาของจังหวัดนครราชสีมาก็เริ่มที่ โรงพยาบาลมหาราชนะครับซึ่งค่อนข้างแออัด
อืม
มี เตียงเนี่ยล้นตลอดนะครับเขารับได้ประมาณ 1,300 แต่ว่าจะมีคนไข้ที่ไปนอนจริงๆประมาณ 1,800 ถึง 2,000 นะครับนั้นก็ทำให้มี
อืม
แนวคิดที่ว่าจะต้องมีโรงพยาบาล มาสกัดผู้ป่วยก่อนนะครับก่อนที่จะไปถึงมหาราชนั้นโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาจึงเกิดขึ้น
อืม
ที่ตำบลโคกกรวดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะรองรับผู้ป่วยในเขตอำเภอเมืองแล้วก็ผู้ป่วยที่จะส่งต่อจาก สีคิ้วสูงเนินขามทะเลสอด่านขุนทด
อืม
หรือว่าในเขตอำเภออื่นๆที่อยู่รอบนอก
ค่ะ
ถ้าหากว่าสามารถเดินทางมาที่เทพรัตน์ก่อนได้ก็มาลงที่โรงพยาบาลเทพรัตน์ก่อนที่จะไปที่มหาราชนะครับเราก็สามารถที่จะสกัดคนไข้ก่อนที่จะไปมหาราชได้
ค่ะ อืม
ค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วค่ะ
ขณะนี้เรามีเปิดบริการแล้ว250เตียง
250 เตียง
นะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็จะเปิดเป็น300เตียงหลังจากที่ตึกใหม่เสร็จ
อืม
นะครับ
เราจัดเป็นโรงพยาบาลระดับไหนคะ
ระดับ M1 ครับก็เป็นตติยภูมิระดับสูงนะครับ
อ๋อ อืมระดับสูง
ก็อีกสัก2ปีก็น่าจะขยายเป็นโรงพยาบาลทั่วไป นะครับ
อืม
ขนาดประมาณ350เตียงเป้าหมายของเรานี่จะประมาณ400ถึง500เตียงนะ
อืมค่ะ ซึ่งตรงนี้เราดูแลตัวเองหรือว่าเราได้งบประมาณ
ก็เหมือนกับโรงพยาบาลทั่วๆไปครับก็จะมีกลุ่มประชากรที่ขึ้นทะเบียนนะครับกลุ่มบัตรทองประกันสังคมแล้วก็ข้าราชการนะครับซึ่งเราก็รับดูแลทั้งหมดนะครับรับดูแลทั้งหมด
ทราบว่าในส่วนตรงเนี้ยเรื่องเครื่องมือแพทย์ทางโรงพยาบาลยังขาดเหลือเยอะไหมคะมีอะไรบ้าง
ครับ ก็ ที่ประเด็นสำคัญก็คือเราได้รับงบประมาณในการสร้างตึกอุบัติเหตุใหม่นะครับมีห้องผ่าตัดเพิ่มอีก8ห้อง
อืม
มีห้อง ICU มีห้อง ICU สำหรับเด็กเด็กตัวเล็กๆนะครับมีห้องคลอดใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเป็นการขยายโรงพยาบาลอีกระลอกหนึ่งหลังจากที่เริ่มก่อตั้งมาเป็นปีที่11นะครับนั้นเครื่องไม้เครื่องมือก็เราก็มีความจำเป็นที่ต้องจัดหาเพิ่มเติมซึ่งคาดการไว้ว่าน่าจะใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า50ล้าน
อืม อืม
นะครับซึ่งถ้ารองบประมาณจากทางรัฐบาลนี้ก็ต้องถัวเฉลี่ยกันหลายๆแห่งทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
นั้นเราส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็เป็นเรื่องของการรับบริจาค
อือฮึ
นะครับแล้วก็เครือข่ายต่างๆก็เข้ามาช่วยเราในด้านนี้
ตรง50 ล้านนี่ตอนนี้เราได้มาบ้างหรือยัง
ตอนนี้น่าจะได้สัก10 กว่าล้าน ได้สัก10 กว่าล้าน
ที่เหลือเราก็ต้องช่วยตัวเอง
ครับต้องช่วยตัวเองก็ต้องแบ่งเป็นช่วงๆว่าปีไหนปีไหนเราจะซื้ออะไรที่จำเป็นเราก็แบบนั้นก่อนนะครับ
ค่ะ และในปีนี้นะคะที่เราตั้งใจจะซื้อเราถึงได้จัดกิจกรรมโครงการวิ่งเฉลิมพระเกียรติขึ้นมา
ครับ ครับ
คุณหมอคิดว่างบประมาณที่จะได้ในการปั่นครั้งนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วเราจะไปซื้ออะไร
ครับ เครื่องเอาเป็นเครื่องมือที่จะซื้อก่อนนะว่าก็อย่างน้อยเราต้องเปิดห้องผ่าตัดเพิ่มขึ้น นะครับเดิมเรามีอยู่4ห้องตอนนี้เราได้ ตึกใหม่ขึ้นมามีห้องผ่าตัด8ห้อง
อืม
นะครับ นั้นแต่ละห้องถ้าซื้อเครื่องมือให้เต็มเนี่ยต้องใช้ห้องหนึ่งไม่ต่ำกว่า5 ล้านบาทนะครับ
อืมค่ะ
นั้นปีนี้เราคาดว่าน่าจะเพิ่มอีกสัก3ห้องรวมกับของเดิมอีกก็น่าจะเพียงพอไปอีกสัก2ปีนะครับ
อืม
นั้นงบประมาณก็คาดว่าจะประมาณ50 ล้านนะครับ
อืม
50 ล้านแต่ก็ขึ้นอยู่ว่าเราสามารถที่จะ เราได้รับเงินงบประมาณมากน้อยแค่ไหนส่วนที่เหลือเราก็จะใช้เงินบริจาคเข้ามาสนับสนุนมาเพิ่มเติมนะครับ
อืม นี่คือเหตุผลที่เราต้องมีโครงการกิจกรรมพิเศษของทางโรงพยาบาล
ถ้ากิจกรรมพิเศษใจจริงของพวกเราคือเรา ต้องการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับจากกิจกรรมเพื่อแล้วก็อย่างน้อยทุกคนจะรู้จากโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา
อืมค่ะ อืม
เพราะใน 4-5 ปีก่อนเนี่ยพอพูดถึงโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาเนี่ย ทุกคนไม่รู้
ใช่ค่ะ
ว่าเอ๊ะโรงพยาบาลอะไรโรงพยาบาล
คือเราขับผ่านทุกวันเนี่ยเราคิดว่าเป็นเอกชน
นะ ทุก คนไม่รู้เป็นนึกว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเอ๊ะเป็นโรงพยาบาลของใคร
ใช่ ค่ะ
นะครับแต่หลังจากที่เรามีกิจกรรมเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนได้มาเห็นโรงพยาบาลเราได้มีโอกาสสื่อสารออกไปทางตามสื่อตามมัลติมีเดียต่างๆตามโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าเออนี่คือโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
นะแทนที่จะชื่อเป็นโรงพยาบาลอำเภอนั้นอำเภอนี้ก็
อืม
เราโชคดีเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านพระราชทานนามให้
ค่ะ
นะครับ
อยากให้ตรงนี้
เริ่มแรกเนี่ยมีการจัดตั้งโรงพยาบาลแห่งนี้แต่ก่อนนี้เป็นศูนย์บำบัดทางเรื่องของทางจิตเวชทางยาเสพติดนะครับ พอมีการตั้งโรงพยาบาลขึ้นมาโดยตอนแรกตั้งใจว่าจะเป็นเครือข่ายของโรงพยาบาลมหาราช
อืม
นะครับก็ใช้ชื่อโรงพยาบาลมหาราช
อืม
2นะครับแต่เนื่องจากว่าโรงพยาบาลมหาราชเนี่ยเป็นนามพระราชทาน
อืม
ไม่มี1ไม่มี2 นะครับเพราะนั้นเราไม่สามารถใช้ชื่อตรงนั้นได้ก็มีการเปลี่ยนใหม่เป็นชื่อชั่วคราวใช้คำว่าโรงพยาบาลนครราชสีมา
อ๋อ อืม อืม
และระหว่างนั้นผู้บริหารก็ได้มีทำหนังสือขอพระราชทานนาม
อืม
จากกรมสมเด็จพระเทพท่านนะครับว่า ท่านก็พระราชทานนามว่าใช้ชื่อว่าโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา
อืม
ซึ่งในช่วงแรกๆทุกคนก็ไม่รู้
ค่ะ
เราได้รับพระราชทานนามเมื่อวันที่ 11 กันยา 2555 นะครับ
อืม
ทุกคนก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่คือโรงพยาบาลอะไร
อืม
แล้วก็สีของตึกก็ไม่เหมือนกับสีทั่วๆไปนะครับพอมองมาก็เอ๊ะเป็นโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะอืม
นะครับ เราคิดว่าเราจะต้อง ทำให้ทุกคนรู้จักโรงพยาบาลเราให้มากขึ้นนะครับก็เป็นผลสำเร็จครับ
อืม อืม ค่ะ
ปีแรกที่จัดเนี่ยมีนักปั่นมาร่วม 7,000 คน
อืม
นะครับ เราขายเสื้อได้ 7,000 กว่าตัวนะครับเข้ามาปั่นก็ถือว่าเป็น
อืมค่ะ
อะไรที่ ไม่คาดคิดนะครับว่าจะมีคนสนใจมากขนาดนั้นนะครับหลังจากนั้นก็นักปั่นที่เคยมาร่วมก็ขอร้อง
อืมค่ะ อืม
ให้เราจัดอย่างต่อเนื่องจัดทุกปีทุกปีนะครับแล้วก็จัดปีที่2ปีที่3และปีนี้ก็จัดอีกนะครับแต่เนื่องจากว่าเจอสถานการณ์โควิดนะครับ
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องลดเป้าหมายลงเพื่อให้สามารถดูแลให้ได้ดีขึ้นแต่ว่าเราก็ทำคล้ายๆเดิมก็คือเราขอพระราชทานตาสัญลักษณ์สธ.นะครับมาประดับที่เสื้อนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เสื้อตัวนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนเห็นก็ชื่นชอบนะครับแล้วก็บางคนก็ไม่ต้องการร่วมกิจกรรมแต่ขอซื้อเสื้อที่ระลึกนะครับ
อืม
ซึ่งส่วนต่างจากตรงเนี้ย เราก็จะมา สิ่งแรกที่เราทำก็คือ ถวายสมเด็จพระเทพท่านโดยเสด็จพระราชกุศลนะครับเราก็ทำมาทุกปีนะครับที่ผ่านมาสัก
ค่ะ อืม ค่ะ
2-3 เดือนเราก็เพิ่งไปถวาย
อืม
เงินตรงนี้ให้สมเด็จพระเทพท่านนะครับปีนี้ก็จะทำแบบนั้นอีกนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
ส่วนรายได้ที่ได้จากการกิจกรรมตรงนี้ ไม่ใช่เป้าหมายหลัก
อืม
นะครับเราต้องการให้
เป้าหมายหลักเราคือ
คือ เทิดพระเกียรติเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับแล้วก็
เฉลิมเทิดพระเกียรติ เพื่อให้คนไทยสุขภาพดี
หลายๆคนที่ ใช่ครับแล้วก็นักปั่นที่เข้ามาอย่างปีที่แล้วมาเนี่ยรู้ว่าเราทำ รู้ว่าเราไม่ต้องการกำไรเขาก็ควักเงินสด 50,000 บาทขอบริจาคให้
อืม
นะครับก็ถือว่าสำเร็จประสบผลสำเร็จในการจัดกิจกรรมครั้งนี้
ค่ะ อืม
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็เราก็คิดว่าเราจะจัดกิจกรรมให้ต่อเนื่องนะครับส่วนรายได้จากการจำหน่ายเสื้อการจัดกิจกรรมเนี่ย มากน้อยนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ก็โชคดีนะครับที่มีนักปั่น
อืม ค่ะ
นะครับจิตอาสาต้องการที่จะหาเงินมาสมทบให้เรานะครับก็ถือว่าจะเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้บริหารจัดการพัฒนาโรงพยาบาลของเราต่อไป
อืมซึ่งโครงการก็จะเริ่มวันที่1ตุลานี้
ครับปั่นจักรยานนี่เริ่มวันที่1ตุลานะครับ
อือฮึ
วันที่30กันยาเนี่ยนักปั่นเขาจะ เอาจักรยานขึ้นรถไฟ
ค่ะ
แล้วก็ไปนอนที่หัวหิน
อืม
นะครับวันที่1 6 โมงเช้าก็จะเริ่มปั่นมาซึ่งตามเส้นทางเนี่ยเราก็ได้มีการประสานงาน ทั้งโรงพยาบาลทั้งเทศบาลทั้งวัดนะครับขออำนวยความสะดวกให้ทีมนักปั่นไปรับบริจาคเป็นการเรี่ยไรนะครับซึ่งขบวนการเนี่ยเราก็ขออนุญาตตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีทั้งหมดนะครับเพื่อให้ถูกต้องตามระเบียบ
อืม ทำไมต้องหัวหินคะ
ก็เป็นเส้นทางที่นักปั่นเขาเคยปั่นไปแล้วว่าเส้นทางเนี้ยจะเหมาะที่สุด
อืม
จะมี ผู้ใจบุญค่อนข้างเยอะตามเส้นทาง
<laughs> ค่ะอืม
นะครับเส้นทางแล้วก็ดูจากเส้นทางจากหัวหินมาเพชรบุรี
ค่ะ
ขึ้นมาเรื่อยๆมาที่อยุธยานะครับมาสระบุรีเนี่ย
อืม
ตามทางเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแต่ละวันเนี่ยนักปั่นจะปั่นประมาณสัก 40-60 กิโลเมตรก็เป็นระยะเวลาที่ไม่เหนื่อยมากก็พอดีนะครับ
อ๋อ 50 อืม ค่ะ
ถ้าทำนองนั้นก็มีปั่นหลายเส้นทางคือนักปั่นกลุ่มนี้เขาจะปั่นลักษณะแบบนี้อยู่เรื่อยนะครับเขาก็จะรู้ว่าเส้นทางไหนที่สามารถปั่นเส้นทางถนนสะดวก มีผู้คนมีแหล่งชุมชนที่สามารถเข้าไปขอเรี่ยไรขอรับบริจาคได้
ค่ะ
นะครับ
แล้วนอกจากกิจกรรมการปั่นแล้วเนี่ยโรงพยาบาลมีกิจกรรมอื่นอีกไหมคะ
ฮะ ก็มีวิ่งครับ
ค่ะ
แล้วมีทั้งปั่นจักรยานแล้วก็มีวิ่งนะครับ
ในเวลาเดียวกัน
สอง แบ่งเป็น2ช่วงครับคือปั่นจักรยานเนี่ย
ค่ะ
วันที่25ตุลาคม
อ๋อ
นะครับแล้วก็วิ่งวันที่1พฤศจิกายน นะครับ
อืมค่ะวิ่งที่เส้นทางวิ่งที่ไหนคะ
เพื่อ อยู่ตรงบริเวณอ่างห้วยบ้านยางนะครับอ่างห้วยบ้านยาง
อ๋อ
ก็จะมีตรงนี้ก็ขอพระราชทาน
ค่ะให้ชื่อโครงการว่า
ชื่อโครงการเดียวกันครับแต่ว่าแบ่งเป็น2 ช่วง
ค่ะ แบ่งเป็นปั่นกับ
ครับวิ่งครับ
วิ่งนะคะ
ครับ ก็คือโรงพยาบาลนี้ตั้งเป้าที่จะรองรับกลุ่มผู้ป่วย ซึ่งคิดว่าน่าจะรักษาได้ประมาณสัก 90% นะครับถ้ามีความ โรคที่ยุ่งยากซับซ้อนมากกว่านี้เนี่ยก็จะส่งไปที่มหาราชอย่างเช่นโรคมะเร็งที่ต้องการฉายแสง
ค่ะ อืม
นะครับโรคหัวใจที่ต้องการสวนหัวใจหรือว่าต้องการผ่าตัด นะครับหรือว่าอุบัติเหตุที่มีความซับซ้อนรุนแรงค่อนข้างมาก
อืม
หรือว่าโรคเด็ก ทารกแรกเกิดที่เกิดใหม่ๆที่น้ำหนักตัวน้อยๆที่ต้องการความเชี่ยวชาญระดับสูงจริงๆเนี่ยก็จะส่งไปที่มหาราช เพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบเนี่ย เราสามารถดูแลได้ไม่ต่ำกว่า 90% ก็ตอบโจทย์ที่ทางกระทรวงตั้งไว้นะครับแล้วก็เราก็รองรับเขตจาก
ค่ะ
สีคิ้วสูงเนินขามทะเลสอแล้วขณะเดียวกันจากทาง วังน้ำเขียวทางปักธงชัยก็สามารถมาที่นี่ได้
วังน้ำเขียวก็มานี่
ใช่ครับมาที่นี่ได้
อืม
เรามี หอผู้ป่วยสำหรับดูแลโรคหลอดเลือดสมอง
อืม
นะครับซึ่งพวกนี้ต้องการความรวดเร็วในการดูแล นั้นถ้าสามารถเดินทางมาถึงเราได้เร็วนั้นจากอำเภอไหนก็ได้
ค่ะ
นั้นเขาจะมีทางเลือกว่าจะมาที่เทพรัตน์หรือไปที่มหาราช ทางไหนสะดวกทางไหนใกล้กว่ามาตรงนั้น
อันนี้หนู
สำหรับดูแล
ค่ะ
ผู้ป่วยเนี่ย8เตียงนะครับซึ่งแต่ละวันเนี่ยจะมีผู้ป่วยใหม่เข้ามาให้เรารักษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า5คน
อืม
ไม่ต่ำกว่า 5คนนะครับเยอะครับเยอะครั้งแรกเรานึกว่า
ห้าคน
คงไม่ค่อยมีแต่ที่ไหนได้หลังจากที่เราเปิดมาก็มีมาแบบเนี้ย
อืม
4-5 คน 4-5 คนบางวันก็8คนมันก็จะมีการหมุนเวียนเตียงค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับมหาราชซึ่งตรงเนี้ย ส่วนมากผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะเป็นกลุ่ม หลอดเลือดตีบกับหลอดเลือดตัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ หลอดเลือดตีบกับหลอดเลือดตันซึ่งถ้ามาเร็วเราสามารถให้ยาละลายลิ่มเลือดได้
อืม
นะครับซึ่งเราก็จัดกระบวนการในการดูแลทำไงที่คนไข้มาถึงแล้วเราจะให้ยาได้เร็วที่สุด
ค่ะ
มาถึงปุ๊บเข้าไปที่ทำ CT
อืม
ถ้าเป็นหลอดเลือดตันเราฉีดยาให้เลยนะครับแล้วก็ขึ้นมานอนดูแล ที่วอร์ดนะครับถ้าอาการหนักมากๆเป็นกลุ่มหลอดเลือดมันแตกนะครับมีเลือดออกในสมองถ้าก้อนเล็กๆก็อยู่ที่เราถ้าก้อนใหญ่ต้องการผ่าตัดก็มหาราชจะรับดูแล
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
นี่เราก็ช่วยให้คน ลดความพิการคนไข้ได้เยอะมากๆนะครับ
นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นปักธงชัยวังน้ำเขียวด่านขุนทดคือทุกอำเภอในโคราชมาได้หมด
มาได้หมด ทุกอำเภอมา ถ้าตรงไหนเร็วตรงไหนใกล้มาที่นั่น
เร็ว ตรงไหนเร็วตรงไหนใกล้
นะครับแล้วก็นอกจากนี้เราก็เป็นศูนย์ผ่าตัดไส้ติ่งนะครับ ทั้งจังหวัด ส่งมาที่เทพรัตน์ได้หมด นะครับ
สำคัญนะ
แล้วก็
มีหลอดเลือดกับไส้ติ่ง
คลอดนะครับกลุ่มซีซ่าที่ต้องคลอดยากหรือว่าจำเป็นต้องซีซ่าเนี่ยก็ขอให้ส่งมาที่เทพรัตน์แล้วก็มีทีมที่เตรียมพร้อมรับตรงนี้
ข้อ อืม
นะครับ
แสดงว่าเราเด่นในสามจุดนี้นะคะ
ครับ ครับ ก็จะพยายามขยายเรื่อยๆนะครับพวกไส้เลื่อน
อืม
นะครับหลายๆอย่างแล้วก็พยายามที่จะช่วยเป็นการแบ่งเบาภาระของมหาราชนะครับเพราะพี่ใหญ่นั้นทำอะไรที่เยอะไปหมดแล้วนะครับแล้วคนไข้เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็แบ่งเบาได้ส่วนหนึ่งนะครับ